ก็ขอสวัสดีครับที่ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับ ก็ที่ผมไม่ได้ลงมาคลิปมานานก็เพราะว่าผม มีงานต้องทำนั่นก็คือเรียนนั่นเองนะครับ ผมยังเพิ่งม.ต้นเองนะครับ ผมก็ต้องเรียน แต่ขอให้ผู้ติดตามกด subscribe ไปเรื่อยๆ กดไลค์ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า ผมตัดสินใจมาแล้วนะครับว่า เมื่อ subscribe หรือผู้ติดตามนี่ครับไปถึงล้านเมื่อไหร่ ผมจะ บอกไปรษณีย์ให้เอาลองไปรับรางวัล จุดๆๆไม่บอกนะครับว่ารางวัลคืออะไร ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำก็มาสอนสร้างดีกว่า จะได้มีอะไรทำหน่อย ก็มาสอนสร้างเครื่องยิงพลุหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ก็ลองมาดูกันเถอะ ก็ยังไม่คิดชื่อมาเลย ว่าจะชื่ออะไรดี นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปมานานมากแล้ว นี่นะครับของที่น่าจะมีแค่นี้นะมั้ง แล้วก็วางไว้ตรงนี้บนบล็อก วางไปหนึ่งช่อง แล้วก็วางตัวนี้ แล้วก็มาเหยียบอยู่ตรงนี้ วางให้มันหันหน้า สองข้าง โอเค เสร็จแล้ว เราก็จะวางตรงนี้ ปุ๊บ มันจะไม่ทำงานไม่เป็นไร เราก็แค่เอาบล็อกนี้ไปเปลี่ยน เป็นทอสนะครับ มันจะได้เป็นแบบนี้ แล้วจะทอสบล็อก ไม่ต้องห่วง เราติดนี้ไปด้วย ถ้าดูแบบนี้มันก็คงไม่ค่อยมีอะไรทำ ก็จะไม่ออก เลย ก็วางทีไปนะครับจิ๊บ เสร็จแล้ว แล้วก็วางนี่ เหมือนฟุกเลยนะ เห็นไหม แล้วก็วางไปเรื่อยๆนะครับ จากคลิปนี้แล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรทำ ก็ขอขอบคุณแค่นี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย